ครับ สวัสดีครับผมก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับมิสเตอร์ Gummon หรือจะเรียก Gummon ก็ได้นะครับ ในเกม Trials of Mana นะครับผมก็ผมจะมาต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็ครั้งที่แล้วนะครับ เราได้ไปคุยกับท่านผู้เฒ่านะครับดอนแพรรี่นะครับที่หมู่บ้านคนแคะนะครับเขาบอกว่าทางที่เราเข้ามาหามานาสโตสายลมอ่ะมันก็อยู่เกสต์ฮอลล์ใกล้ๆบ้านเกิดเรานี่เองครับ จากนั้นเราก็เดินทางมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เป็นมานาลมนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้นะครับ ที่ผมค้างไว้นะครับ ผมต้องขอโทษเพื่อนๆจริงๆนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับอ่ะโอเค ก็ก่อนที่เราจะเปลี่ยนอาชีพกันนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนละกันนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนเวลาพอดีนะครับ ก็ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนอาชีพไม่เปลี่ยนไม่ได้เหรอ ก็สำหรับอาชีพเกมนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนแล้วมันจะเก่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ที่ training นะครับ อ่าครับผมจะสังเกตว่าด้านขวานะครับ status เราจะตันแค่หกนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเดี๋ยวผมวงไว้ให้ดูนะครับ ทุกอันเลยนะครับ ตันแค่หกนะครับ แล้วก็ทุกตัวละครครับ นี่ก็ Angela ครับอ่าผมลองเปลี่ยนให้ดูครับ แล้วก็ Duran นะครับ ทุกทุกตัวนะครับ status จะตันแค่หกนะครับ ในคลาสแรกนะครับผม อันนี้อันนี้อันนี้ที่ผมจะให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ชุดชุดเสื้อผ้านะครับ ตรงที่เราสวมใส่อยู่ มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ช่อง ability นะครับ อันที่สองครับ เดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะครับ ตอนนี้เราจะใส่ skill ได้แค่สองอันนะครับผม เดี๋ยวหลังจากเปลี่ยนเราจะเพิ่มสล็อตเป็นสี่อันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอก costume นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะมีเสื้อผ้าอยู่ตัวเดียวนะครับ ทุกตัวละครนะครับ อ่ะ โอเค ก็คร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูทีละคนนะครับ ผมเริ่มจาก Riesz ก่อนเลยนะครับ
Who is switching classes?
ตรงนี้เขาถามว่าจะให้ใครเปลี่ยนอาชีพนะครับ
Try to switch your class.
ผมก็จะเอา Riesz นะครับ ซึ่งตารางคลาสนะครับ อันนี้ผมให้ดูกันก่อนนะครับ สีทองนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรานะครับ แล้วก็จะมีซ้ายขวานะครับ ก็คือแสงสว่างและความมืดนะครับ ผมที่คลาสที่สองส่วนคลาสที่สามจะมีถึงสี่อันนะครับ แล้วก็ไปถึงคลาสที่สี่นะครับ ภาคนี้เป็นคลาสลับนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูช้าๆนะครับ เปลี่ยนอาชีพนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเพลงเหมือนตอนเริ่มต้นเลยนะครับผม ตอนเราเลือกตัวละครถ้าใครจำได้นะครับ อ่ะขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็ตัวนี้เป็น Riesz นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นฝ่ายแสงนะครับ ด้านขวานี่จะเป็นทางมืดนะครับ ตรงนี้นะครับการเปลี่ยนอาชีพนะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกฝ่ายแสงหรือฝ่ายมืดนะครับ มันจะไม่มีผลกับเนื้อเรื่องนะครับผม เนื้อเรื่องจะมีผลแค่ตัวละครหลักที่เราเลือกมาตัวแรกนะครับ นอกนั้นก็จะคล้ายๆกันนะครับผม อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนอาชีพกันต่อนะครับ หลังจากเปลี่ยนอาชีพนะครับ มันก็จะมีค่า status ที่เปลี่ยนไปเนาะ ก็เริ่มจาก skill นะครับ ผมกดให้ดูช้าๆนะครับ ก็ถ้าเราเลือกฝ่ายแสงนะครับ skill ก็จะเป็น Army of For One นะครับผม ถ้าเป็นด้านนี้ก็จะเป็น Ward Rune นะครับผม แล้วก็จะมีอันที่อันล่างด้วยนะครับ เป็น skill โจมตีนะครับ เห็นไหมครับผม Land Struck กับ a l a n c e r ครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นค่า status ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเราเลือกฝ่ายแสงหรือฝ่ายมืดนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูกันเลยนะครับ ผมเลือกฝ่ายแสงนะครับผมนี่ผม เอาละครับ โอ้ ชุดเราก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ สวยงามขึ้นนะครับ ดูเธอจะเก่งขึ้นเลยทีเดียวครับ จากแค่เปลี่ยนอาชีพ ก็เป็นคลาสสองนะครับ เป็นการเปลี่ยนครั้งแรกของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะมี ability ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คืออัปเกรดนะครับ เป็นท่า Land Struck นะครับผมที่ผมพูดไว้เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็มี combo ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนค่าเกรด max จะเพิ่มเป็น สามร้อย นะครับ จากเดิมแค่ สองร้อย นะครับ แล้วก็เพิ่มสล็อตที่ผมบอกนะครับ อีก สอง ช่องนะครับ แล้วก็มี skill New Move Ability นะครับ ที่พร้อมใช้งานตอนโหมด training นะครับผมแปลให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกครั้งนะครับ ผม จะ
Who is switching classes?
อ่ะเขาถามเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะเลือก Riesz เหมือนเดิมนะครับ
Try to switch your class.
เห็นไหมครับ ตาราง skill อาชีพของเราก็เป็นสีทองเพิ่มขึ้นมาเป็นสองสีแล้วครับ เป็นสองช่องนะครับ ตอนนี้ก็สว่างขึ้นนะครับ เป็นสีทองนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นไป เราก็จะเปลี่ยนเป็นคลาสที่สามแล้วก็คลาสที่สี่ได้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน
Oh, you want to wait?
เพื่อนอีกสองตัวที่ เหลือนะครับผม
That's okay. Who is switching classes?
ก็อ่า Angela แล้วกันนะครับ
Try to switch your class.
เห็นไหมครับ Angela ตอนนี้ยังเป็นคลาสหนึ่งอยู่นะครับ ที่เหลือก็จะเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปไวนิดนึงนะครับ ก็มีฉากโหลดนิดหน่อยนะครับ โอเค ก็เหมือนกันนะครับ Angela เธอก็จะมีฝ่ายแสงและฝ่ายมืดนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเก่งทั้งคู่นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นฝ่ายมืดนะครับผม skill ก็จะแตกต่างกันนะครับ ผมจะเปิดให้ดูนิดนึงเห็นไหมครับ skill ทั้งสองอันก็จะแตกต่างกันนะครับ status ที่ขึ้นก็จะแตกต่างกันเหมือนกันนะครับ อ่ะ ผมขอเลือกเป็นอันนี้นะครับผม ฝ่าย dark ครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นนะครับ การเลือกจะเป็นแสงหรือมืดนี้ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับ แค่เราเลือกทางเดินของตัวละครนั้นๆนะครับ แล้วก็ skill การเล่นจะเปลี่ยนไปนะครับ โชเดะก็เป็นคลาสที่สองของ Angela นะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ผมไม่ขออธิบายแล้วกันเนาะ ก็คนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน Duran นะครับ
Who is switching classes?
และเดี๋ยวเราจะไปดูกันทีเดียวนะครับผม
Try to switch your class.
ก็กดเปลี่ยนครับ ส่วน Duran นะครับ ผมก็คำนวณไว้ในใจแล้วนะครับผม Duran นี่ครับ อาชีพเขาจะเป็นอัศวินนะครับ กับ Gladiator นะครับผม ถ้าเราเลือกเป็น Knight นะครับ ฝ่ายแสงนะครับผม เราจะมี skill เติมพลังด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม้ตายเด็ดของเราของเขาก็คือ Triple Slash นะครับผม ส่วน Gladiator นะครับ อันนี้จะเป็น Twin Slash นะครับผม ก็จะเป็นฟันเป็นวงคล้ายๆกับตัวอัศวิน Knight นะครับ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็โอ้ค่า status มีลดด้วยนะครับผม ถ้าเลือกฝ่ายมารนะครับผม อ่ะโอเค ผม ผมดูแล้วนะครับ ผมจะเลือกเป็นฝ่ายมืดนะครับผม ถ้าเลือกฝ่ายแสงเราจะมี skill healing นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี command ขึ้นมานะครับ ส่วนฝ่ายมืดนะครับ เราจะเล่นดาบธาตุได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของ Duran นะครับผม เปลี่ยนเลยครับ พระเอกเราครับ ว้าว ฟึดฟึดฟึดเอกกูบอก อ้าวอย่างเจ๋งว่ะเพื่อน นี่แหละ ชุดนี้แหละ สวยงามพระรามแปดโชเด โอเคครับ ก็เหมือนกันนะครับ เขาก็จะมี skill เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายข้างนอกแล้วกัน ก็เราก็เปลี่ยน มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสามตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูความเก่งที่เพิ่มขึ้นกันนะครับ ที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆนะครับ ก็เริ่มจาก Riesz นะครับ ผมเห็นไหมครับ ตัวค่า skill ที่อัพเพิ่มขึ้นมา ตอนแรกเรามีแค่หกนะครับ ตอนนี้เราอัพมาได้ถึงสิบห้าแล้วนะครับผม ทุกทุก status นะครับ ตัวละครด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ จะมีสิบห้าแล้วก็จะมี skill ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะหลากหลายขึ้นนะครับในการเล่น ก็เป็นจุดเด่นของเกมเกมนี้นะครับ นอกจากเพื่อนที่เราเลือกมาหกตัวแรกนะครับ ก็จะมีอย่างที่ผมบอกอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกันครับ เดี๋ยวผมจะไปกลับไป save ก่อนนะครับผม เพื่อเป็นการเตรียมตัวนิดนึงเนาะ เจอเข้าศัตรูพวกแกไม่ใช่คู่มือของฉันแล้ว
The area is clear of threats.
ดูเผินๆ อาจจะดูไม่เก่งขึ้นนะครับ
We have earned a rest.
แต่จริงๆแล้วความเก่งที่เพิ่มเข้ามาเดี๋ยวเราจะไปสาธิตกันข้างในนะครับ นอกจากชุดที่เปลี่ยนไปแล้วความเก่งก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ชุดเราก็สวยขึ้นมานะครับผมอ่ะสำหรับชุดนะครับ เมื่อกี้ที่ผมเกริ่นค้างไว้ นะครับ มันก็ จะสามารถเปลี่ยน เพิ่มได้เห็นไหมครับ ตอนแรกเรามีแค่คนละตัวนะครับ ตอนนี้เรามีเสื้อสองตัวแล้วครับ ใส่ตัวเดิมเดี๋ยวมันจะเหม็นนะครับ ผมเหมือนหนังจอมยุทธนะครับ ใครเคยดูครับ พระเอกใส่เสื้อตัวเดียวไม่เคยเปลี่ยนเคยซักนะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึก status กันสักนิดนึงนะครับใน training นะครับ ผมเริ่มจาก Riesz นะครับ ก็ ผมจะลองหมุนหมุนดูนะครับ ตอนนี้ skill เธอเพิ่มขึ้นมาหลายอันนะครับ เดี๋ยวผมจะฝึกให้เธอ ตอนนี้เธอสามารถใช้เวทมนต์ได้แล้วนะครับ ผมจะฝึกคาบเวทมนต์ให้เธอใช้เป็นนะครับ โดยเริ่มไปที่เก้า point ก่อนนะครับ ก็จะมีเวทมนต์เพิ่มมาตามนี้นะครับ แต่ว่าตัวตัวเวทมนต์นะครับ protection นี้ตอนนี้ยังตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ แต่อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังขาด element <laughs> ตัวผู้ศักดิ์สิทธิ์ element นะครับผมอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้คลิปต้นๆเนาะก็เดี๋ยวผมฝึกไว้ก่อน เดี๋ยวรอได้เทพแล้วมันก็จะใช้ได้นะครับสองอันนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้เพิ่มโจมตีนะครับ อ่ะโอเคเราก็เรียนนะครับ ก็ skill ตรงนี้ก็เพิ่มอีกสองช่องนะครับ ที่ผมเกริ่นไว้ ก็ผมจะใส่ ไปคร่าวๆก่อนนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในคลิปมากนะครับ แล้วก็ ไว้ที่เหลือเธอผมจะไป up strength นะครับ จะลงไปที่สิบห้าเลยครับอ่ะได้สิบห้าพอดีเลยครับ ผมก็เก็บ point ไว้เพื่อการนี้นะครับ ของ Riesz ทีนี้ความเก่งเธอก็เพิ่มขึ้นอยู่โขเลยครับ อ่ะ ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวไปที่เพื่อนตัวถัดไปนะครับ ส่วน Angela นี่ผมดูแล้วเธอเป็นสายเวทครับ ยังไงเราก็จะฝึกต่อให้เธอเป็นจอมเวทครับ โดยที่จะกดไปอีกเก้า point นะครับ โอเค ตอนนี้เธอก็เรียนเวทมนต์เพิ่มได้นะครับ แล้วก็ ฝั่งหนึ่ง ผมขอดูก่อนนะครับคร่าวๆ เอาเป็นสิบสอง ห้าเลยก็ได้ครับ อ่ะสิบห้าเลยก็ได้ครับ โอเค ดูละ ก็เดี๋ยวผม ใส่ไว้ไปคร่าวๆเดี๋ยวผมไปเซตอีกทีนึงเนาะ อันนี้ผมใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับตรงนี้เป็น skill สองช่องที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็สำหรับ Duran นะครับ Duran ก็ Duran ตอนนี้ก็ใช้เวทมนต์ได้แล้วนะครับ แต่ผมจะเริ่มต้นฝึกที่ strength เขาก่อนครับเพราะเขาเป็นสายโจมตี แล้วก็เวทมนต์ที่ผมบอกนะครับเขาจะตอนนี้เธอเขาเขาสามารถชาร์จดาบ <coughs> เขาสามารถชาร์จอาวุธธาตุได้แล้วนะครับ โดยถ้าเรา up ไปที่เก้า point นะครับจะมี Stone Saber นะครับตอนนี้ point เราไม่พอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอา point กลับมาก่อนนะครับ Stone Saber เห็นไหมครับสว่างแล้วครับก็ผมจะฝึกไปที่เก้า point ก็พอก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเราฝึกมากกว่านี้ ตัว element ธาตุเราก็ยังไม่ได้นะครับ เรายังไม่ได้ Lightsaber เห็นไหมครับมันจะล็อกอยู่ตอนนี้ได้แค่ Stone นะครับงั้นผมจะกดไปที่ห้าก่อนนะครับ เพื่อให้ได้ชาร์จดาบ เล่นดาบธาตุได้นะครับพระเอกเรา ก็จะสามารถชาร์จได้ตั้งแต่ดินน้ำลมไฟนะครับผม เป็นความเก่งที่เพิ่มเข้ามาครับในคลาสที่สองนะครับส่วนห้า point ที่เหลือผมจะไปลงที่ strength นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเขาเลเวลขึ้นเดี๋ยวผมก็จะกดไปที่สิบห้าเหมือน Riesz เลยนะครับผม อ่าตรงนี้ก็เป็น skill ที่ให้ใส่เพิ่มนะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ เราจัดของใหม่มาเลยครับ แล้วก็ เอ่อ ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับการฝึกคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้แค่นี้นะครับรายละเอียดเพื่อไม่ให้เป็นการคลิปเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะครับผมอ่ะผมขออนุญาต save ไว้อีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปช่วยผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ที่เป็น ตัวภูตลมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเขาจะเป็นตัวอะไรนะครับผม จากตรงนี้นะครับ ก็อยู่กับผมนะครับมิสเตอร์ Gummon นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับกดติดตามช่องเกมเราด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเป็นไรนะ จะพูดน้อย อ่าครับเราเห็นเป้าหมายแล้วนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ไปรีจังเราเห็น
Sylphid's in trouble!
นั่นไงโซเฟตเอ้าเขาอยู่กับอัศวินมืดนะครับผม อาชา รู้สึกว่ามันเล่นท่าอะไรนะครับ
Stop!
เอ้ยหยุดก่อน
Unhand Sylphid!
แกจะทำอะไรเจ้าโซเฟตอ่ะ อืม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  Dark Shining ครับ
You must have destroyed the wind statue too!
ทำไมแกต้องทำลาย Mana Stone ด้วย เอาละครับไม่พูดไม่จาแล้วก็หายไปแล้วนะครับ
He disappeared.
เขาหายไปแล้ว
Something's wrong.
มีบางสิ่งที่ผิดปกติ อ้าวเจอแล้วครับเทพโซเฟตเรานะครับหน้าตาคล้ายๆจอมมาร บอสก็มาพอดีนะครับ ผมจะบอกว่าหน้าตาคล้ายๆบูอ้วนนะครับทำท่าเหมือนปวดขี้อยู่นะครับผม แต่รู้สึกว่าก่อนที่เราจะไปคุยกับเทพโซเฟตได้นะครับ เราต้องเล่นไอ้ตัวนี้ก่อนแล้ว
Why would a monster like this be in Laurent?
ครับ มาแม่จะ ใช้ท่าใหม่ให้ดูครับ
We have to hurry to save Sylphid.
Saber Lance โอ้ฟันเข้าไปครับโอ้เป็นการฟัน ท่าชุดนะครับผม
We are on our way, Sylphid.
ลดเป็นร้อยครับ ตามด้วย Duran ครับ Spin Slash
Diamond Shot!
โอ้โหเป็นท่าฟันแบบพายุนะครับพัวเข้าไปครับ จัดไปครับเกือบครึ่งหลอดครับ
Allow me. Use this! Not bad.
มามาต่อตามด้วย Angela ครับ ตามด้วย skill ใหม่ของเธอครับ Puma Star ครับเป็นการตีท่าดาวครับ โอ้โห รู้สึกว่าจะจบไม่หมดนะครับไม่เป็นไรครับตรงนี้มีไห ที่เพิ่มท่าแม็กไม้ตายคนละสามสิบนะครับผม หลายอันนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปเดินตีตรงนี้ก่อนนะครับปล่อยให้เพื่อนๆเราสู้ไปก่อนนะครับเอาละ
Isn't fun. Here we go!
Angela เรา เล่นเวทใหม่ครับ Diamond Charge ระดับสองครับเป็น diamond บวกนะครับ
Diamond Shot!
ลดสองร้อยกว่านะครับ ปาเวทได้แรงขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ จัดว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไป ลองดูตัวอื่นต่อครับ กลับมาที่พระเอกเราต่อนะครับ รัวฟันครับโอ้โห ก็จัดว่ากระจอกไปเลยนะครับบอสตัวนี้ ฟันแป๊บเดียวนี่พลังเขาลดหวบแล้วนะครับเกือบตายแล้วนะครับ เอาไปปิดท่าสวยหน่อยครับ ได้ limit พอดีครับมาปิดท่าสวยครับ Spin Slash พัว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 จบด้วย Sonic Boom ครับ ตายไหมครับไม่ตายนะครับ เรียบร้อยครับ ก็จัดการบอส วี หก ตัวนี้ได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนคลาสสองได้พอดีนะครับผม ซึ่ง ตามหลักแล้วเลเวลแค่สิบแปดก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าผมมาถึงตรงนี้เป็นเลเวลยี่สิบห้านะครับก็แจกเลเวลครับ เอ็กซ์ พี เจ็ดพัน นะครับ เลเวลขึ้นคนละเวล เอาละครับ
Are you injured?
บาดเจ็บตรงไหนไหม โซเฟตเรารู้สึกว่าหน้าตาเหมือนจอมมารบูครับ
Sylphid, are you all right?
เป็นอะไรไหมนี่เดี๋ยวฉันจะรักษาให้โอมมะลึกกึกกึ๋ยมะลึกกึกกึ๋ยเพียง โอ้ รู้สึกว่า
Ooh.
เขาหายแล้วนะครับ
You saved me.
ขอบคุณครับที่ช่วยผม ไว้
Who was that dark knight?
มันเป็นใครกันเจ้าอัศวินสีมืดเนี่ย
I don't know.
ผมก็ไม่
One moment he was looking at the Mana Stone.
รู้จักหรอก แต่ที่แน่ๆเขามองหามานาส
And the next, he was after me.
โตนอันถัดไปเขาเรียกผมมา
He drained my energy
และดูดพลังงานผม และปลดปล่อยฮาร์ปี้ตัวนั้นมาสู้กับพวกเธอ
and summoned Harsepity.
Was that knight trying to release the Mana Stone?
อัศวินคนนั้นต้องการ ทำลายมานาสโตนหรือไง
Sylphid,
โซเฟต
we need your help.
พวกเรามีเรื่องให้ช่วย
I see. Well,
ก็โอเคนะครับผมเราก็ได้ทูตโซเฟตนะครับเป็นทูตสายลมคนใหม่นะครับผม ตรงนี้เขาก็สอนนะครับอ้ามี lightsaber ด้วยนะครับผม ก็เป็นเราได้เราได้เทพเทพลมพอดีนะครับแล้วก็ มีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาด้วยไซโคนี่น่าจะเป็นของมน Angela นะครับ แต่เราค่อยไปศึกษาอีกทีนะครับผม
Finally, we can reclaim my home from those invaders.
ก็จากตรงนี้นะ ครับ
Thank you all so much for your aid.
เฟส เขาให้กลับไปที่ทุ่งดอกไม้นะครับ
As Domperi suggested, we must utilize the Somnosis in the meadow.
ตาราโน ซ่านะครับ อ่ะ
Allow me.
โอเค ก็ถ้าเราเลเวลถึงสามสิบแปดเราก็จะสามารถมาเปลี่ยนอาชีพตรงนี้ได้ใหม่นะครับแต่ว่าจำเป็นต้องมีไอเทมด้วยนะครับตอนที่เป็นคลาสสามนะครับอ่ะผมเกริ่นกันคร่าวๆนะครับตอนนี้พวกเราก็เพิ่มความเก่งกัน มาระดับหนึ่งแล้วนะครับผม ศัตรูแถวนี้ก็ไม่ใช่คู่มือแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเซฟไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับก็เซฟไปเรียบร้อยแล้วครับอยู่กับผมนะครับมิสเตอร์ Gummon ในเกม Trials of Mana นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ทุ่งดอกไม้นะครับผมที่เป็นกองทัพเรานะครับอ่ะ ไอตัวนี้ก็แข็งแกร่งเหลือเกินครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ตายนี่ไม่ร่วงนะครับ ขนาดเราเปลี่ยนคลาสสองแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวผมต้องใช้ท่านะครับ นี่แน่ เรียบร้อยครับ
We should get going.
ก็จริงๆมันก็ไม่ใช่คู่มือเราเท่าไหร่แล้วครับ อ่ะโอเค ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับ
Do not let easy
ในช่องเกมของเรานะครับผม
Right.
ผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ตัวติดตามอยู่ที่ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกนิดนึงนะครับ
Of course we won.
โอเค ว่าไงจ๊ะ
Do.
นี่ต้องทักทายด้วยท่านี้ก่อนเลยนะครับไอ้พวกศัตรูที่เป็นเกาะหนานี่ต้อง
Victory is easy with reliable con- Let us work together. You wish.
อ่าผมลืมไปนะครับ นี่ครับ Stone Saber นะครับเป็นท่าดาบใหม่ครับของ Duran ครับ ฟันกันเป็นร้อยครับ นี่แน่ ก็ถึงทางออกแล้วนะครับ ตรงนี้มีอ้าอ้าวมีตัวเด้งดึงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเด้งซิว่ามันจะไปโผล่ตรงไหนครับ ก็ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ อืม อ้าว ก็เป็นทางออกนี่ครับ <laughs> ก็ก็เด้งมานิดนึงจริงๆนะครับ โอเค ก็เจอศัตรูครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ดาบธาตุกันดูนะ ครับ
It's my fight. No.
โตเซเบอร์ นี่แน่
Well fought. Victory is easy with reliable companions.
ก็รู้สึกว่าไอตัวอัศวินเกาะแข็งมันจะไม่แพ้ธาตุดินนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองใช้กับฮาปี้ดูนะครับ เอ็ม พี อ๋อ ยังยังครับ โอเค มันจะต้องใช้ตอนเขตต่อสู้นะครับ ชาร์จมาก่อนไม่ได้ครับ โซนเซเบอร์ ฟันทีลดกันร้อยกว่าเลยนะครับ ขนาดตอนนี้เราเพิ่งคาร์ดสองนะครับ ถ้าเราใช้ตอนคาร์ดหลังๆนี่ผม ว่า
We should work together to defeat.
น่าจะหลักประมาณห้าร้อยถึงเป็นพันได้นะครับ ในการโจมตีปกตินะครับ อือหือ
My aim was true,
ตายก่อนนะครับผม
and my power unbeatable.
ก็มาถึงจุดเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไงดี เดี๋ยวผมจะเซฟไว้ที่ตรงนี้ดีกว่านะครับ ที่เป็นวาคิลี่นะครับ กองทัพเราที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามช่องเกมของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมมิสเตอร์ Gummon ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วถ้าไปต่อมันน่าจะยาวนะครับ ก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ